แต่ละคนนี่คุณครูจะแจกนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็เอาตัวสัตว์กับหางสัตว์มาต่อกันนะคะ
อ๋อ ตัวกระหาง อ๋อยังอยู่ยังอยู่
หาหางกับตัวได้ เป็นคู่แรกนะคะ คุณครูอ้อมจะให้หอมแก้มครูอ้อมหนึ่งที
โอ้ อยากหาอยากหา
อนุบาลนะคะ นี่คือเกมที่หนึ่งนะคะเก็บค่ะนี่คือของครูอ้อมนะคะ
เก็บค่ะ เอ้ย คามิล่าเฮ้ย
อันนี้นะคะ
เอ้ยกูคามิล่า
อันนี้นะคะนักเรียน แล้วให้นักเรียนเอามาต่อกันให้เป็นรูปสัตว์นะคะ อื่นนะคะนักเรียนแล้วเรามันจะหาลำบาก
อ๋อ แล้วหนูเกิดเผลอปนละคะ ตีเปล่า
นี่ค่ะ